เปิดแถลงข่าวนะครับเรื่องข้อเสนอแนะเพื่อป้องกันการทุจริตเกี่ยวกับนโยบายรัฐบาลกรณีการเติมเงิน หนึ่งหมื่น บาทผ่านดิจิทัลวอลเล็ตนะครับ ที่เป็นที่สนใจของทางสื่อมวลชนนะครับ ก็ในเรื่องนี้คณะกรรมการนะครับก็ได้ให้ความสำคัญกับการดำเนินนโยบายการเติมเงิน หนึ่งหมื่น บาทผ่านดิจิทัลวอลเล็ตของรัฐบาลนะครับเนื่องจากมันมี ข่าวทางสื่อมวลชนตั้งแต่เริ่มการจะขับเคลื่อนนโยบาย การกู้เงินนะครับมีผู้ร้องเข้ามาให้ทางปปช.ดำเนินการตรวจสอบ เพราะฉะนั้นผมก็จะพูดถึงอำนาจหน้าที่ของคณะกรรมการปปช.ก่อนว่าเอ๊ะทำไมปปช.เนี่ยเข้ามายุ่งกับเรื่องนี้นะครับ เพราะปปช.เนี่ยมีหน้าที่และอำนาจนะครับตามพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการทุจริตพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ในมาตรา สามสิบสอง บทบัญญัติของกฎหมายกำหนดบอกว่า ในการเสนอมาตรการความเห็นและข้อเสนอแนะต่อคณะรัฐมนตรีรัฐสภาศาลองค์กรอิสระ หรือองค์กรอัยการนะครับในการปรับปรุงการปฏิบัติการ หรือการวางแผนงานโครงการของส่วนราชการรัฐวิสาหกิจหรือหน่วยงานของรัฐเพื่อป้องกันหรือปราบปรามการทุจริต กระทำความผิดต่อตำแหน่งหน้าที่ราชการหรือกระทำความผิดต่อตำแหน่งหน้าที่ในการยุติธรรม ซึ่งนโยบายดังกล่าวเป็นนโยบายเกี่ยวเรื่องการใช้เงินงบประมาณค่อนข้างสูงนะครับและอาจจะส่งผลกระทบต่อทุกภาคส่วนที่อาจสร้างภาวะการ การคลังในระยะยาวได้นะครับในเรื่องนี้ทาง คณะกรรมการปปช.ก็เลยมีมติแต่งตั้งคณะกรรมการ เพื่อศึกษาและดำเนินการรับฟังความเห็นเกี่ยวกับนโยบายรัฐบาลกรณีการเติมเงิน หนึ่งหมื่น บาทผ่านดิจิทัลวอลเล็ต เพื่อศึกษาถึงรายละเอียดผลกระทบ ความเสี่ยงต่อความเสียหายที่อาจเกิดขึ้นจากการดำเนินโครงการตามนโยบายดังกล่าว โดยได้มีการศึกษาข้อมูลข้อเท็จจริงจากเอกสารต่างๆรวมทั้งการรับฟังความเห็นเกี่ยวกับนโยบายของทางรัฐบาลกรณีการเติมเงิน หนึ่งหมื่น บาทผ่านดิจิทัลวอลเล็ตจากส่วนราชการหน่วยงานอื่น ตลอดจนนักวิชาการและผู้เชี่ยวชาญที่เกี่ยวข้อง ทั้งนี้จากการศึกษาพบว่ามีประเด็นสำคัญที่ควรพิจารณาอยู่ สี่ ประเด็นหลักนะครับประเด็นแรกเป็นเรื่องประเด็นความเสี่ยงต่อการทุจริตอาทิ ประเด็นความเสี่ยงต่อการทุจริตเชิงนโยบายความเสี่ยงต่อการทุจริตจากกลุ่มเป้าหมายที่ได้รับเงินจากโครงการ ประเด็นความเสี่ยงด้านเศรษฐกิจนะครับ กรณีการดำเนินนโยบายของรัฐบาลที่มีวัตถุประสงค์เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจ ในขณะที่การขยายตัวทางเศรษฐกิจเข้าสู่ภาวะสมดุลจะต้องคำนึงถึงความคุ้มค่า และความจำเป็นตลอดจนผลกระทบและภาระทางการเงิน การคลังในอนาคตและในกรณีที่มีความจำเป็นต้องดำเนินนโยบาย ที่มีวัตถุประสงค์ในการช่วยเหลือประชาชนภายใต้สภาวะเศรษฐกิจ ที่อาจจะยังไม่เข้าขั้นวิกฤตควรมีการจัดลำดับความสำคัญ รวมถึงพิจารณากลุ่มเป้าหมายที่ต้องการความช่วยเหลืออย่างแท้จริงอาทิกลุ่มที่มีรายได้ต่ำกว่าเส้นความยากจนจึงอาจเป็นทางเลือกที่จะไม่ส่งซึ่งจะไม่ส่งผลกระทบต่อการคลังโดยเฉพาะดอกเบี้ยและสัดส่วนของหนี้สาธารณะได้มากกว่านะครับ ในประเด็นที่สามก็คือความเสี่ยงทางด้านกฎหมาย คือการดำเนินโครงการภายใต้แนวนโยบายดังกล่าว รัฐบาล ควรตระหนักและใช้ความระมัดระวังอย่างเคร่งครัดและรอบคอบภายใต้บทบัญญัติของกฎหมายที่ให้อำนาจไว้ รวมทั้งแนวปฏิบัติที่ชัดเจนโปร่งใส ปราศจากการทุจริตและประพฤติมิชอบอาทิรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ นะครับ พระราชบัญญัติวินัยการเงินการคลังของภาครัฐพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด พระราชบัญญัติเงินคงคลังพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด และที่แก้ไขเพิ่มเติม พระราชบัญญัติเงินตราพ.ศ. สองพันห้าร้อยหนึ่ง ตลอดจนกฎหมาย คำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญและระเบียบอื่นๆที่เกี่ยวข้อง ประเด็นอื่นๆที่เกี่ยวข้องก็ได้แก่ เทคโนโลยีบล็อกเชนนะครับและประเด็นเกี่ยวกับการกำหนดนโยบายของพรรคการเมือง ทั้งนี้คณะกรรมการปปช.ในการประชุมนะเมื่อวันที่ ห้า กุมภาพันธ์ หกสิบเจ็ด นี้นะครับพิจารณาแล้วเห็นว่าควรมีข้อเสนอแนะเพื่อป้องกันการทุจริตเกี่ยวกับนโยบายรัฐบาลกรณีการเติมเงิน หนึ่งหมื่น บาท ผ่านดิจิทัลวอลเล็ตต่อคณะรัฐมนตรี เพื่อพิจารณาดำเนินการตามควรแก่กรณีในการป้องกันมิให้ เกิดการทุจริตหรืออาจเกิดความเสียหายต่อประโยชน์ของรัฐหรือประชาชนโดยมีข้อเสนอแนะจำนวน แปด ข้อดังนี้นะครับ หนึ่ง รัฐบาลควรศึกษาวิเคราะห์การดำเนินโครงการตามนโยบายรวมทั้งชี้แจงความชัดเจนอย่างเป็นรูปธรรม ว่าผู้ได้รับผลประโยชน์จากโครงการจะไม่ตกแก่พรรคการเมืองนักการเมือง หรือเป็นการเอื้อประโยชน์แก่บุคคลรายใดรายหนึ่ง หรือกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งโดยเฉพาะผู้ประกอบการรายใหญ่ที่มีศักยภาพมากกว่าผู้ประกอบการรายย่อย ซึ่งเป็นการดำเนินนโยบายที่อาจเข้าข่ายทุจริตเชิงนโยบายรวมทั้งประชาชนที่เข้าร่วมโครงการ ควรเป็นผู้ที่มีคุณสมบัติเหมาะสมที่จะได้รับประโยชน์จากการดำเนินโครงการของรัฐบาลอย่างแท้จริงเช่น เป็นผู้ที่มีรายได้น้อยหรือกลุ่มเปราะบางพร้อมกับมีขั้นตอนวิธีการที่เป็นรูปธรรมชัดเจนเพื่อให้สามารถกระจายการกระตุ้นเศรษฐกิจได้อย่างทั่วถึงและเป็นธรรม สอง การหาเสียงของพรรคเพื่อไทยในการเลือกตั้งเมื่อวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก และเมื่อเพื่อไทยได้จัดตั้งรัฐบาลได้มีการแถลงนโยบายต่อรัฐสภาเมื่อวันที่ สิบเอ็ด กันยายน พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบหก เกี่ยวกับโครงการดังกล่าวนั้น ซึ่งอาจจะมีความแตกต่างกันสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งควรดำเนินการตรวจสอบว่าขัดต่อรัฐธรรมนูญหรือพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยพรรคการเมืองพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบ หรือไม่มาประกอบการพิจารณาด้วยมิฉะนั้นอาจจะเป็นบรรทัดฐานสำหรับพรรคการเมืองที่สามารถหาเสียงไว้อย่างไรแต่เมื่อได้รับการเลือกตั้งแล้วไม่จำเป็นต้องปฏิบัติตามที่ได้หาเสียงไว้ สาม การดำเนินนโยบายของรัฐบาลที่มีวัตถุประสงค์เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจ โดยเฉพาะอย่างยิ่งโครงการเติมเงิน หนึ่งหมื่น บาทผ่านดิจิทัลวอลเล็ต ควรคำนึงถึงความคุ้มค่า ความจำเป็นในการกระตุ้นเศรษฐกิจ ตลอดจนผลกระทบและภาระทางการเงิน การคลังในอนาคต ภายใต้หลักธรรมาภิบาลสี่ด้าน คือความโปร่งใส การถ่วงดุล การรักษาความมั่นคงของระบบการคลัง และความคล่องตัว ซึ่งรัฐบาลพึงต้องใช้ความระมัดระวัง พิจารณาระหว่างผลดีผลเสีย ที่จะต้องกู้เงิน จำนวน ห้าแสนล้านบาท ในขณะที่ตัวทวีคูณทางการคลังมีเพียง ศูนย์จุดสี่ การกู้เงินจึงเป็นการสร้างภาระหนี้แก่รัฐบาลและประชาชนในระยะยาว ซึ่งต้องตั้งงบประมาณในการชำระหนี้จำนวนนี้เป็นระยะเวลา สี่ถึงห้า ปี กระทบต่อตัวเลขการใช้จ่ายและการลงทุนของภาครัฐ สี่ การดำเนินโครงการเติมเงิน หนึ่งหมื่น บาทผ่านดิจิทัลวอลเล็ต คณะรัฐมนตรีและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ควรพิจารณาประเด็นความเสี่ยงด้านกฎหมายอย่างรอบคอบ ประกอบด้วยรัฐธรรมนูญนะครับ พระราชบัญญัติวินัยการเงินการคลัง พระราชบัญญัติเงินคงคลัง พระราชบัญญัติเงินตรา ตลอดจนกฎหมายคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญและระเบียบที่เกี่ยวข้อง เพื่อให้การดำเนินโครงการเกิดประสิทธิภาพสูงสุด และเป็นไปตามบทบัญญัติของกฎหมาย ห้า คณะรัฐมนตรีและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ควรมีการประเมินความเสี่ยงในการดำเนินโครงการเติมเงิน หนึ่งหมื่น บาทผ่านดิจิทัลวอลเล็ตอย่างรอบด้าน โดยกำหนดแนวทางหรือมาตรการในการบริหารความเสี่ยง และการป้องกันการทุจริต ตลอดจนมีกระบวนการในการตรวจสอบทั้งก่อน ระหว่าง และหลังจากการดำเนินโครงการ ซึ่งอาจพิจารณานำข้อเสนอแนะของคณะกรรมการปปช.เรื่องการบูรณาการป้องกันการทุจริตของโครงการภาครัฐ ซึ่งคณะรัฐมนตรีมีมติเห็นชอบในหลักการเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม มาประยุกต์ใช้ เพื่อให้โครงการเติมเงินดิจิทัลวอลเล็ตสามารถดำเนินการได้อย่างโปร่งใสตรวจสอบได้ และเป็นไปเพื่อประโยชน์ของประชาชนและประเทศชาติอย่างแท้จริง หก ในการนำเทคโนโลยีบล็อกเชนมาใช้เกี่ยวกับการเติมเงิน หนึ่งหมื่น บาท ผ่านดิจิทัลวอลเล็ตนั้น คณะรัฐมนตรีและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องควรพิจารณาถึงความจำเป็นและความเหมาะสม ตลอดจนระยะเวลาและงบประมาณที่ต้องใช้ในการพัฒนาระบบ เพื่อให้สอดคล้องกับวัตถุประสงค์และระยะเวลาในการดำเนินโครงการ เติมเงิน หนึ่งหมื่น บาทผ่านดิจิทัลวอลเล็ต ซึ่งเป็นการดำเนินโครงการแจกเงินเพียงครั้งเดียว โดยให้ใช้จ่ายภายใน หก เดือน เจ็ด ข้อมูลภาวะเศรษฐกิจของหน่วยงานต่างๆที่ได้จากการศึกษาและตัวทวีคูณทางการคลัง รวมถึงตัวบ่งชี้ภาวะวิกฤตที่ธนาคารแห่งประเทศไทยได้รวบรวมและประมวลข้อมูลจากงานศึกษาของธนาคารโลกและ ไอ เอ็ม เอฟ มีความเห็นตรงกันว่า ในช่วงเวลาที่ศึกษาอัตราความเจริญเติบโตของประเทศไทยยังไม่ถึงขั้นประสบภาวะวิกฤตเศรษฐกิจเพียงแต่ชะลอตัวเท่านั้น ดังนั้นในการกระตุ้นเศรษฐกิจให้เติบโตอย่างมีเสถียรภาพและยั่งยืน รัฐบาลควรพิจารณาและให้ความสำคัญ ต่อโครงสร้างทางเศรษฐกิจ เช่น การกระตุ้นการบริโภคภาคเอกชน การกระตุ้นการใช้จ่าย และการลงทุนภาครัฐ และเพิ่มทักษะให้แก่แรงงานเป็นต้น ในกรณีที่รัฐบาลต้องดำเนินนโยบายที่มีวัตถุประสงค์ในการช่วยเหลือประชาชน ภายใต้สถานการณ์เศรษฐกิจที่ไม่เข้าขั้นวิกฤต ควรวิ ควรพิจารณากลุ่มประชาชนเป้าหมายที่เปราะบางที่สุด ซึ่งต้องการความช่วยเหลืออย่างแท้จริง ภายใต้บทบัญญัติของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย และพระราชบัญญัติวินัยการเงินการคลัง อาทิเช่น กลุ่มที่มีรายได้ต่ำกว่าเส้นความยากจน แปด หากรัฐบาลมีความจำเป็นต้องช่วยเหลือประชาชน รัฐบาลควรช่วยเหลือกลุ่มประชาชนที่มีฐานะยากจนที่เปราะบางที่ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้เท่านั้น โดยแจกจากแหล่งเงินงบประมาณปกติมิใช่เงินกู้ตามพระราชบัญญัติเงินกู้ และจ่ายในรูปเงินบาทปกติในอัตราที่เหมาะสม เพื่อพยุงการดำรงชีวิตของกลุ่มประชาชนที่ยากจน โดยการกระจายเงินเป็นงวดๆผ่านงวดผ่านระบบแอปเป๋าตังที่มีประสิทธิภาพ และมีฐานข้อมูลครบ สามารถทำได้รวดเร็ว การดำเนินการกรณีหากใช้แหล่งเงินงบประมาณปกติมิใช่จากเงินกู้ตามพระราชบัญญัติเงินกู้จะลดความเสี่ยงต่อการขัดรัฐธรรมนูญขัดพระราชบัญญัติว่าสิ่งที่เราเห็นณวันนี้ นะครับกกตอาจจะพิจารณาตอนนั้นยังไม่ได้มีการขับเคลื่อน ก็มองว่าอาจจะเป็นทำไปได้นะครับ แต่วันนี้ เราก็ดูเฉพาะแต่กรณีที่มีการประกาศนโยบายเหมือนกัน และข้อมูลเบื้องต้น ซึ่งวันนี้ รัฐบาลเองก็ยังไม่ได้มีการขับเคลื่อน เพราะฉะนั้นเราก็เสนอแนะในรูปธรรมอยู่เท่านี้นะครับ เราก็ยังไม่ได้มองต่อว่าเอ๊ะการที่ไปขับเคลื่อนแล้วมันจะส่อทุจริตไหมเรายังไม่ได้พูดอย่างนั้นนะครับ เมื่อท่านมีนโยบายอย่างนี้มาเราก็มาศึกษาถึงวิธีการว่าเอ๊ะมันจะไปได้ไหมยังไงไหมดูแนวทางที่ท่าน โดยมีเอกสารหลักฐานที่ชัดเจนว่าได้มีการเสนอแนะอย่างนี้นะครับ